โยมต้องสัญญากันให้ดีๆนะโยม ว่าโยมจะไม่ทิ้งกัน ในวันที่โยมลำบาก ต่อให้พายุมันจะมาอีกสักกี่ลูกก็ตาม ผ่านกันมาหลายลูกแล้วนะ ทั้งพายุการเงิน พายุการงาน พายุการระหองระแหงด้วยเรื่องในครอบครัว ผ่านกันมามากแล้ว สัญญากันนะโยม ต่อหน้าพระ ว่าต่อให้พายุมันจะมาอีกสักกี่ลูก ก็จะไม่ปล่อยมือกันนะโยม จะไม่ทิ้งกัน จะเคียงบ่าเคียงไหล ยืนคู่สู้กับปัญหาชีวิตแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะโยม พายุลูกนี้ไม่ใช่ลูกสุดท้าย จะยังมีอีกหลายลูกนัก ที่ยังจะต้องเคียงบ่าเคียงไหลกันไป ฝ่าฟันกันมากี่ลูกแล้วก็ไม่รู้ และก็ยังจะต้องเจอกันอีกกี่ลูกก็ไม่รู้ สัญญากับพระนะโยม ว่าโยมจะไม่ทิ้งกันในวันที่โยมลำบาก ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ